สนามหญ้ามีความเค็มจะแก้ไขปัญหาอย่างไร คลิปนี้มีทางออกให้ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ Sarawut Turf Care นะครับ ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่ สนามหญ้าข้างบ้านของผมอยู่นะครับ จุดที่ได้ทำการ clearing ไปนะครับ ซึ่งดูจากสภาพโดยรวมของหญ้านะครับหญ้าก็ยังมีสภาพที่เขียวสมบูรณ์อยู่นะครับ ปัจจัยที่สนับสนุนให้สนามหญ้ามีความแข็งแรงจริง ๆ แล้วก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็อย่างเช่น น้ำอาหาร อากาศ แสงแดดนะครับ ซึ่งก่อนที่จะย้ายเข้านะครับ ผมก็ได้ตรวจสภาพสนามหญ้ารอบบ้านก่อนแล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะเกิดปัญหาอะไรนะครับ แต่ผมก็ได้ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างหนึ่งนะครับ คือ บ้านของผมบ้านหลังนี้นะครับ โครงการได้สร้างไว้ อยู่ในพื้นที่ของทุ่งนาเดิมนะครับ และก็ จากประสบการณ์ของผมที่ได้ทำการก่อสร้างสนามมานะครับ ผมก็เคยวัดค่า EC ของสนามกอล์ฟในพื้นที่ของจังหวัดปทุมที่ผมเคยก่อสร้างนะครับ ผลก็ปรากฏว่า คือดินเดิมในพื้นที่นะครับ มันก็จะมีค่าความเค็ม มันจะมีค่า EC สูงมากเลยนะครับ ซึ่งค่า EC ค่าความเค็มตัวนี้นะครับ ผมก็ได้ทำคลิปอธิบายไว้บางส่วนแล้วนะครับ ว่ามันจะมีผลกับสนามหญ้าของเราอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองวัดค่าความเค็มของดินดูก่อนนะครับ ว่ามันเค็มมากน้อยอย่างไรนะครับ โดยใช้เครื่อง EC meter ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ต้องทำการเจาะดินขึ้นมาก่อนนะครับ เอามาละลายน้ำบางส่วนนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องวัดตัวนี้ครับ จิ้มลงไปวัดค่าดูนะครับ จากค่า EC ที่วัดได้ตอนนี้นะครับ วัดได้ที่ประมาณ 4.8 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าดินเดิมของที่นี่นะครับก็ค่อนข้างที่จะ มีค่าความเค็มที่สูงนะครับ แต่ว่าข้อดีของหญ้าตระกูลซอยเซียนะครับ พวกหญ้านวลน้อยหญ้าญี่ปุ่นพวกนี้นะครับ มันมีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คือมันจะสามารถทนกับความเค็มของดินได้ในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับวิธีแก้ไขค่าความเค็มของสนามหญ้านะครับ ถ้าพื้นที่สนามมีพื้นที่เยอะแล้วก็มีงบประมาณหน่อยนะครับ เราก็อาจจะสามารถขุดวางท่อ subdrain นะครับ ระบายน้ำค่าความเค็มบางส่วนมันก็จะถูกชะล้างออกไปตามท่อ subdrain นะครับ จากน้ำสปริงเกอร์ที่เราใช้รดสนามหญ้านะครับ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือเราสามารถใช้ยิปซัมหว่านไปทั่วแปลงหญ้า เพื่อปรับค่าความเค็มได้นะครับเพื่อนๆ ยิปซัมมันจะไปจับกับโซเดียมที่อยู่ในดินนะครับ ทำให้เกิดพิษกับสนามหญ้าน้อยลงนะครับ จริงๆแล้วเราก็หว่านบนสนามหญ้าแล้วก็รดน้ำตามได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการทำเกษตรกรรมพวกการทำ verticut การทำ coring นะครับ ผมจะแนะนำให้หว่านในช่วงนี้เลยนะครับ คือหว่านยิปซัมก่อนที่จะ topsoil นะครับ เพราะว่ายิปซัมบางส่วนนะครับ มันจะแทรกซึมลงไปตามรูดอก coring นะครับ หรือว่าร่องของ รอย verticut นะครับ การทำงานของยิปซัมมันก็จะมีประสิทธิภาพดีกว่าหว่านบนหญ้าเพียวๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็เป็นทิปเล็กๆนะครับที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากประสบการณ์การทำงานของผมนะครับ ผมก็อยากจะแชร์เทคนิคดีๆเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดเจอปัญหาสภาพสนามหญ้าที่มีดินเค็มนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และอย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆนะครับ Sarawut Turf Care นักดูแลสนามหญ้าครับ